กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย พี่น้องต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวคำอุทุพรคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลย โดยพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวคำก็ได้มาอยู่ที่บ้าน ดงนาขาม เมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขต ก็ได้มานำกัน สี่คนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลย
<laughs> โดยพี่น้องกับสบายดีเด้อเนาะพี่น้องเบิดสุขุสุคนกลับมานำกันสี่คนพี่น้องมื้อนี้
แม่น
กะว่าสิพากันมาเนาะเพื่อนของ น้องหลาน้อยเพิ่นนี่แหละบ่คำเอ้ย
แม่น
ก็พอดีว่า มื้อนี้ก็อยู่แคมทางนี่เนาะพี่น้อง
แม่น
ก็จะมีแบบ
เสียงรถ
เสียงรถแน่พี่น้องเอ้ยจังได๋จังไดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะก็มื้อนี้ก็มีโอกาสพี่น้องเอ้ยก็พอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะทางบ่แสนเพิ่นพุ่นแหละ
แม่น
ได้ฝากเงินมาให้ทางบ่แสนเพิ่นน่ะซื้อข้าวเนาะ ก็มานำกันมีบ่าวต้าบ่าวแสนแน่พี่น้องแต่ก็ มื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่าวคำเพิ่นก็บ่เคยมาแม่นบ่บ่าวคำ
แม่นยังบ่เคยมา
แม่น ก็คือสิให้ทางบ่าวคำเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเข้าไปทักทายสบายดีแล้วก็
โดย
ไปโอ้ไปร่มเบิ่งเนาะ
โดย
ไปถามเบิ่งบ่าวคำไปว่าเป็นจังใดเนาะ
แม่น
ความเป็นมาของครอบครัวเพิ่นเป็นจังใดพี่น้องทางบ่าวคำเพิ่นก็ยังบ่ทันฮู้เนาะคันเพิ่นจะฮู้อีหยังอีหยังก็ให้เพิ่นถามไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ถ้าว่าผิดพลาดประการใดเนาะก็คือต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพี่น้อง ก็จะให้ทางบ่าวคำเพิ่นไปถามเนาะพ่อพี่น้องเนาะโอเค
โอเคแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็ทางบ่แสนเพิ่นก็ได้มอบข้าวให้ ทางครอบครัวเพิ่นได้เนาะบ่คำก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปทักทาย นำบ่แสนเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ฮ้อนแดดเนาะ
ฮ้อนแดด
เอากองหน้ามาเลยบ่น่ะเนาะ
ลงหน้าเลย
โดยสบายดีเด้อเนาะ
สบายดีบ่ต้า
สบายดี
บ่เห็นหน้าอันโลโลของบ่แสนนี่นี่เนาะ
โอ้ยว่าเรามีเงินให้ได้เนาะ
แม่นโอ้
ก็ได้มานำกัน
ฮ้อนแดดแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเขาพากันต้นดูเงาเนาะ อยู่ริมทางแน่พี่น้องเอ้ยอยู่ที่บ้าน
เสียงรถมันก็ดังรุ่นวันแน่เนาะ
แม่
จ้าจ้า
ก็เป็นจังได๋บ่แสนเรียบร้อยบ่
แม่น
กล้องบ่คำเป็นจังน่ะเนาะจับกล้องเป็นได้น่ะเนาะมื้อนี้พี่น้องเพิ่นจับกล้อง
เนาะมือใหม่เพิ่นยังบ่เป็นพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย
ก็คือทางบ่แสนเพิ่นมีเวียกหยังก็บ่แสน
อ๋อวันนี้ซื้อข้าวมาให้กับทางน้องหลาน้อยเพิ่นนั่นนะ
เป็นจังได๋น้องเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่
แม่นอยู่เฮือนอยู่เฮือนผู้เดียวเนาะมื้อนี้
โอ้
ทางอันน้องบัวละวันเพิ่นก็ว่าไป เป็นดีว่าซั่นเนาะ
คือเป็นเงินของบ่แสนได้บ่หรือจังได
บ่ได้เนาะก็เงินของผู้ใหญ่เพิ่น
อ๋อ
โอ้ยบ่ใช่คือบ่มีเงินซื้อให้เพิ่นแล้วเนาะ
โดยโดยโดย
ก็เลยมีแต่ว่าทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้เนาะ
บ่
โดย
ผู้ใหญ่ทางไหนเนาะ
ผู้ใหญ่ใจะดีใจบุญทางเงินของไทยพุ่นแหละเนาะ
โอ้
เพิ่นได้ฝากเงินมาให้ซื้อข้าวให้นะ
อ๋อก็คือมานี่ก็บ่าวคำเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ฮู้เรื่องราว
แม่บ่เพิ่นก็ยังบ่ฮู้เรื่องรู้ราวหรอกเนาะมีแต่ว่าไปถามไทยกับเพิ่นเองอะนะว่าจะ
เนาะ โดย
ชีวิตครอบครัวเพิ่นเป็นแบบใดอะนะ
ໄປຊະເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອເຄເດີ ເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອເຄ ຊິໄດ້ເຂົ້າໄປສອບຖາມເພິ່ນເນາະ. ບ່າວຄຳກໍຊິເຂົ້າໄປສອບຖາມຊື່ສຽງຂອງເພິ່ນ ກັບຄວາມເປັນມາ ເລື່ອງລາວຂອງເພິ່ນເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດ ເປັນຢູ່ກັບໃຜແດ່ນະ. ອີກຢ່າງບ່າວຄຳກໍຍັງບໍ່ເຄີຍມາເນາະ ອາດຊິຖາມເລື່ອງລາວເກົ່າໆ ກໍກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆເດີເນາະ. ນີ້ກໍຊິແມ່ນເຮືອນຂອງເພິ່ນເນາະ. ແດດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ເຮືອນຢູ່ບໍ່ເດ້. ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ຂໍອະນຸຍາດຂຶ້ນເຮືອນເດີ. ໂດຍ ໂດຍ. ຢູ່ກັບໃຜນີ້?
ຢູ່ຜູ້ດຽວ.
ເອົ້າ ຈັ່ງວ່າແທ້.
ນ້ອງບໍ່ຢູ່.
ນ້ອງບໍ່ຢູ່.
ໂດຍ.
ຂໍອະນຸຍາດຂຶ້ນເຮືອນເດີ. ຮ້ອນແທ້ນີ້. ໃຜໄດ້ຫຍັງແດ່ນຳຂອງຝາກບ່າວແສນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນບໍ່ ອັນຊື້ໃຫ້?
ໂດຍ.
ຊິໄປໂຮງຮຽນຢູ່?
ບໍ່ ມາແຕ່ໂຮງຮຽນຍັງບໍ່ເປັນເຄີຍ.
ອໍ ມາແຕ່ໂຮງຮຽນ.
ໂດຍ.
ຢູ່ຫ້ອງໃດແດ່?
ມ.7.
ມ.7 ເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາຍຸຈັກປີລະ?
17.
17 ປີ. ໂດຍ. ລືມຖາມຊື່ເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ອັນຂໍອະນຸຍາດຖາມຊື່ເດີ.
ໂດຍ.
ຊື່ຫຍັງເກາະ?
ຊື່ຫຼ້ານ້ອຍ.
ຊື່ຫຼ້ານ້ອຍ.
ໂດຍ.
ອໍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອີຍ ຢູ່ເຮືອນນີ້ຢູ່ກັນຈັກຄົນ?
ຢູ່ສີ່
ສີ່ຄົນ. ເຮັດວຽກ.
ນ້ອງໄປຫຼິ້ນ.
ອໍ ອັນກໍໄດ້ຍິນອັນ ທາງອັນທີມງານສາຍບຸນເນາະ ເວົ້າວ່າມີຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍແນວຢູ່ ເພິ່ນວ່າມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນມາຊ່ອຍ. ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ກໍດີໃຈບໍ່?
ດີໃຈ.
<laughs> ກໍດີໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍບ່າວຄຳກໍເປັນທີມງານໃໝ່ແດ່ ກໍຍັງມາກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຮູ້ເລື່ອງລາວນະ. ກໍຄືຊິປະມານນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງເພິ່ນເນາະ. ສາວຫຼ້ານ້ອຍເພິ່ນວ່າ ຮຽນຢູ່ ມ.7 ຮ້ອນແທ້. ເຮັດຫຍັງແຕ່ລະມື້ ອັນແຄ່ນວ່າ ອັນຄົນໃນຄອບຄົວນີ້?
ແມ່ກໍໄປເຮັດວຽກ.
ເຮັດວຽກ.
ເຮົາກໍມີແຕ່ເຮັດວຽກເຮືອນ ຄ່ຳມາກໍໄປຫາກິນ.
ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່?
ກິນແລ້ວ.
ກິນກັບຫຍັງ?
ຕົ້ມໄຂ່.
<laughs> ໜ້າແຊບເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນບໍ່ ນັ້ນບໍ່ນະ ໄຂ່ນັ້ນບໍ່?
ບໍ່.
<laughs> ຢ້ານວ່າສະບາຍແທ້ວ່າ ຢ້ານວ່າເອົາຫັ້ນໂລດນະ.
ມັນຕັກເອົາແລ້ວ.
ເອົາ ແຕ່ກ່ອນໃນຄອບຄົວນ້ອງເປັນໃດເກາະ?
ບໍ່ມີ ທຸກຍາກ.
ບໍ່ມີຫຍັງ.
ບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ. ໄຟຟ້າກໍບໍ່ມີ ຫ້ອງນ້ຳກໍບໍ່ມີ ນ້ຳໃຊ້ກໍຍັງບໍ່ມີ.
ໂອ້ ດີວ່າມີອັນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນບໍ່ ຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ອຍນະ?
ໂດຍ.
ກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຄືຊິປະມານນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລົດນີ້ເດ້?
ລົດນີ້ກໍລົດຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ.
ອໍ ຂໍອະນຸຍາດຖ່າຍເດີ.
ໂດຍ.
ນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄືຊິແມ່ນແນວນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງເພິ່ນ ບ່າວຄຳກໍຍັງບໍ່ເຄີຍມາເທື່ອ ຖືວ່າໄກເຕີບໃດ໋. <laughs> ມີອັນເອື້ອຍນ້ອງກັນຈັກຄົນ?
ມີອັນສາມຄົນ.
ພໍ່ເດ?
ພໍ່ບໍ່ມີ.
ພໍ່ບໍ່ມີ.
ໂດຍ.
ອ້າວ ຈັ່ງວ່າແທ້ ໄປໃສລະ?
ປະກັບແມ່.
ປະແລ້ວ. ອໍ ນັ້ນນີ້ເລື່ອງລາວຂອງເພິ່ນກະເນາະ ຄືຊິປະມານນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄຮ່ນາຕາກ້າເດ້?
ມີແຕ່ບໍ່ຫຼາຍ ມີນາສີ່ໄຮ່.
ອ້າວ ປີໜຶ່ງໄດ້ເທົ່າໃດ?
16 ສອບ.
16 ສອບ ກຸ້ມຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ກຸ້ມ.
ບໍ່ກຸ້ມ. ອໍ ຄືຊິແນວນີ້ເນາະ. ກໍໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບ່າວຄຳກໍໄດ້ສອບຖາມເລື່ອງລາວຂ່າວໆຂອງເພິ່ນ ວ່າເປັນມາຈັ່ງໃດເນາະ. ກໍຄືຊິປະມານນີ້ແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວຄຳກໍຊິບໍ່ຖາມຫຍັງຫຼາຍດອກ ຊິປະມານນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງຊັ້ນກໍຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ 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 ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ. <laughs> ກໍຄືຊິປະມານນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນຊານຂອງເພິ່ນກໍ ອັນນັ້ນກໍແມ່ນຫ້ອງນ້ຳເນາະ ຫ້ອງນ້ຳທີ່ວ່າທາງບ່າວແສນເພິ່ນບໍ່ ອັນເຮັດໃຫ້.
ໂດຍ.
ອໍ ກໍຄືຊິແມ່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືຊິປະມານນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໄປ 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 ຮ້ອນແດດແລ້ວ. ກໍໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບ່າວຄຳກໍໄດ້ເຂົ້າໄປສອບຖາມເລື່ອງລາວຂອງເພິ່ນແລ້ວ. ບ່າວຄຳກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວຄຳກໍຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນ. ທ້າຍນີ້ບ່າວຄຳຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ.